หายหัวไปไหนของเขานะ น่าจะอยู่แถวกระท่อมท้ายสวนของลุงแจ้งบ้านี่นะ
อย่าขัดขืนนะไม่งั้นตาย
อ๊ะ อืมพี่ขุนทองนี่ เล่นอะไรบ้าๆเดี๋ยวกับข้าวกับปลาหกหมดจะทำยังไง แม่หญิงอุตส่าห์ฝากนางกำไลมาให้นะเนี่ยมีตั้งเยอะแยะเห็นไหม
แม่หญิงพิกุลนึกยังไงอะถึงเมตตาข้า
คงเวทนาที่ช่วยต่อโครงให้แต่เกือบจะถูกโบยจนหลังลายนะสิจ๊ะ และนี่ไม่คิดจะขอบอกขอบใจบ้างหรือไง จะฝากกราบไปให้ก็ได้นี่นา
ข้าฝากจูบไปให้น่าจะดีกว่ามั้ง
เอ๊ะ
นี่
จะบ้าเหรอ อยู่ดีๆมาขโมยจูบแก้มกันทำไม ไม่คุยด้วยแล้วไปดีกว่า
<laughs> มา นั่นกำไลในบรรสาวแล้วเหรอเนี่ย ถึงได้ทำเป็นอายใส่จริต วิ่งอ้าวไปอย่างเงี้ย
อืม ก็เอ็งมันจมูกไวเหลือเกินนี่ แต่ไวกับนางกำไลน่ะ มันคงไม่มีปัญหา หากคิดจะไวกับคนที่สูงกว่านี้
ไม่ดีเหรอลุง คนเราก็ต้องตะกายหมายของสูงกันทั้งนั้น
แต่มันต้องรู้จัก ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาเอาไว้บ้างนะไอ้ขุนทอง หรือจะให้ข้าท่องโคลงให้เอ็งฟังก็ได้ อย่าเอื้อมเด็ดดอกฟ้ามาถนอม สูงสุดมือมักตรอมอกไข่ เด็ดแต่ดอกพยอมยามยากชมนา สูงก็สอยด้วยไม้อาจเอื้อมเอาถึง
ทำไมแม่หญิงยังทำหน้าบึ้งไม่ยอมหายอยู่อย่างนี้ล่ะเจ้าคะ หรือว่างอนอะไรกำไล
ฉันจะไปงอนเธอเรื่องอะไร หมั่นไส้แล้วรำคาญคนคุยโวโอ้อวดต่างหากล่ะ แค่เอาชนะในเยื้อนคนเดียวเท่านั้น คุยทั้งวันไม่จบสักที
แต่หมื่นกล้าเขามีฝีมือจริงๆไม่ใช่เหรอเจ้าคะแม่หญิง
คนจริงเขาไม่พูดมากหรอกรู้ไหม แต่ชายในเรือนนี้ไม่เห็นจะมีคนจริงสักเท่าไหร่ แถมบางคนยังไม่ค่อยจะยอมสู้ใคร เห็นแล้วขัดใจนัก
แม่หญิงหมายถึงพี่ขุนทองหรือเปล่าเจ้าคะ
ฉัน หมายถึงคนทั่วไปต่างหากล่ะ หรือขุนทองของกำไลก็ไม่ค่อยจะสู้ใครเหมือนกัน
พี่ขุนทองเป็นคนรักสงบเจ้าค่ะแต่เรื่องสู้ใครหรือเปล่าเนี่ยกำไลก็ยังสงสัยแต่เห็นเวลาโกรธใครแม้ว่าปากจะยิ้มแต่ลูกตาวาวๆน่ากลัวราวกับตาเสือเจ้าค่ะ
แน่ใจหรือว่าเสือ ฉันไม่ค่อยอยากจะเชื่อสักเท่าไหร่ บางทีอาจเป็นแมวนอนหัวธรรมดาก็ได้
ต ตกลงพี่ขุนทองอยากเป็นอะไรล่ะเสือหรือแมว
แล้วเองอยากให้ข้าร้องโฮกโฮกหรือร้องแมวแมวเหรอวะนางกำไล
เป็นเสือไม่ดีเท่าไหร่เดี๋ยวเพ่นไปอยู่ป่า แต่เป็นแมวเขาว่าชอบกินบนเรือนแต่ขี้บนหลังคาใช่ไหมล่ะ แน่ คิดอะไรอยู่จ๊ะพูดแค่เนี้ยถึงกับสะดุ้ง
ข้าจะบอกได้ยังไง ว่าคำพูดของเองเหมือนหอกแหลมที่พุ่งแทงกลางใจของไอ้ขุนทองนี่ ข้าเพ้อฝันถึงแม่หญิงพิกุลตลอดเวลา มันจะเข้าตำรากินบนเรือน แต่อยากจะขี้รดหลังคาหรือเปล่านะ
ทำไมเงียบไปเลยล่ะพี่
เอ่อ จะเสือหรือแมวก็ยังดีกว่าหมา เพราะรู้จักซ่อนเขี้ยวเล็บไว้ไม่กลางอ้าหรือว่าเห่าตลอดเวลา
พี่ขุนทองพูดอย่างเงี้ยทำให้ฉันนึกถึงคำที่แม่หญิงพิกุลพูดถึงหมื่นกล้าไม่ได้
แม่หญิงคงจะชื่นชมท่านหัวหมื่นใช่ไหมวะนายกำไล
ชมซะที่ไหนกัน แม่หญิงบ่นว่าหมั่นไส้แล้วก็รำคาญใจที่หมื่นกล้าเอาแต่ยกหางตัวเองเป็นการใหญ่ แม่หญิงพิกุลของฉันไม่ชอบหมื่นกล้าสักเท่าไหร่ดอกนะพี่ ทำไม ถอนใจแล้วทำหน้ายิ้มย่องผ่องใสอย่างเงี้ยอย่าบอกนะว่าโล่งใจที่แม่หญิงไม่ชอบหมื่นกล้าน่ะ
เอ็งก็อย่าคอยจับผิดข้านะสิวะกำไล
จับผิดนะไม่เท่าไหร่แต่อย่าให้จับถูกก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะยุ่งทั้งแม่หญิงทั้งพี่ขุนทองของนางกำไลคนนี้
ทำไมวันนี้เรือนของอาหลวงพิชิตไพรีถึงได้เงียบนะวะไอ้แสง
อ้าวแสดงว่าไม่มีใครอยู่นะสิพี่หมื่น
บ้าอุตส่าห์แวะมาดูหน้าแม่พิกุลให้ชื่นใจจะเสียเที่ยวเปล่าซะได้
เอ๊ะ มีไอ้ไพร่คนหนึ่งยืนงดต้นไม้อยู่นั่นจ้ะพี่
อืมข้าจำได้ มันชื่อไอ้ขุนทองนี่นา ข้าไม่ค่อยชอบหน้ามันสักเท่าไหร่ สงสัยจะได้เล่นสนุกแล้ววะวันนี้ ไอ้แสงเอ็งเรียกมันมานี่
ไอ้ไพร่ มาหาท่านหัวหมื่นเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องมองหาใครข้าเรียกเองนั่นแหละไอ้ขุนทอง
ข้าต้องจำใจเข้ามานั่งยองๆยกมือไหว้ นึกว่าเอามือทิ่มตูดหมาไปก็แล้วกันวะ ฉันไหว้จ้ะท่านหัวหมื่น
เออ เอากองไว้ตรงนั้นแหละ
เอ้ยเงานั่นเองเอามือชายดินทำไมวะไอ้ขุนทอง
ก็ท่านหัวหมื่นสั่งให้ข้าเอาไว้กองไว้ตรงนี้ ข้าก็เลยขุดดินหาที่กองนะสิ
บะไอ้นี่ถ้าจะบ้า แต่ก็น่าจะรู้ว่าพวกเจ้านายของเองอะไปไหนกันหมดวะ
หลวงนายพาแม่นายกับแม่หญิงพิกุลไปทำบุญที่วัดจ้ะ
งั้นข้าคงต้องรอสินะ อืมแต่รอนานๆเห็นจะเบื่อแย่ เอ็งกับข้ามาหาอะไรเล่นแก้เซ็งกันดีกว่าไหม
ถ้าเล่นมอญซ่อนผ้าหรือว่ารีรีข้าวสารเนี่ยฉันเล่นเป็นจ้ะ
ทุย ใครจะมาเล่นอะไรเป็นเด็กอย่างนั้นวะ ผู้ชายอ่ะมันต้องเล่นมวยหรือดาบสิวะ เอ็งก็รูปร่างล่ำสันดี มาซ้อมมวยกับข้าสักยกเป็นไง
ฉันคงสู้ท่านหัวหมื่นไม่ได้
เออสู้ไม่ได้หรือไม่สู้กันแน่วะ หรือจะเจอกับข้าไอ้แสงก็ได้นะ
ข้าไม่
เกิดเป็นชายทั้งทีทำไมต้องขี้ขลาดตาขาวอย่างนี้วะ ถ้าเอ็งไม่สู้ไอ้แสนหรือสู้ข้า ก็ลงไปคลานลอดวางขาของข้ากับไอ้แสงเดี๋ยวนี้
แล้วให้ข้ากับพี่หมื่นเตะตูดสักคนนาทีเอ้าคานสิวะไอ้ขุนทองจะมัวมองนิ่งอยู่ทำไม
เอออืม
ไอ้ขุนทองกูบอกให้มึงคลานลอดวางขากูกับไอ้แสนเดี๋ยวนี้ได้ยินไหม